โอ้โหยอดเยี่ยมกระเทียมดองจริงๆสําหรับทีมชาติไทยของเราครับถล่มศรีลังกาคาบ้านไปสีประตูต่อศูนย์แล้วจุดเบลกับธนวัฒน์เนี่ยโชว์ฟอร์มโหโชว์ฟอร์มร้อนแรงครับจุดยิงไป2ประตูธนวัฒน์ยิงไป1ประตูมาไล่เรียงประเนตัวจริงของทีมชาติไทยเรากันก่อนนะครับที่เกมนี้พุทธศาประตูครับยังคงเป็นปฏิวัติตคำใหม่ส่วนเซนเตอร์คู่กลางสองคนเป็นภาษาเฮมิบูลยืนคู่กับนัฐพงศ์แบ็กซ้ายเนี่ย ก็เป็นนิโคลัสมิเกลสั้นแบ็กขวาก็ไปสู่พนานบุรีรัตส,ส่วนตำแหน่งกองกลางนะครับก็มีทีระทรมีสารัตอยู่เย็นมีธนวัตรและก็มีเสกสันราตี ตัวรุกเนี่ยก็มีทีรศักดิ์เผยพิมายกับชนาทิพสงกระสินซึ่งรูปเกมเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าตำแหน่งของธีราทรนะครับจะมาเป็นตัวซับพอตนิโคลัสมิเกลสั้นมากกว่าสําหรับครึ่งแรกเพราะให้นิโคลัสมิเกลสั้นเนี่ยเติมเกมรุกไปเลยแล้วทีราทรเนี่ยลงมายืนซับพอตจะเป็นการสลับตำแหน่งกันอยู่แบบนี้ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งไหนก็ตามโดยรูปเกมในช่วงเริ่มต้นก็ต้องบอกเลยว่าทีมชาติไทยของเรามาแบบ กระหายการชนะเนื่องจากมีการเดินเพรสซิ่งแดนบนตั้งแต่ต้นเกมเลยคือไล่จนถึงหน้าปากประตูของศรีลังกาแต่ที่ผมดูเนี่ยความเสียเปรียบของเราอย่างเดียวเลยนะน่าจะเป็นเรื่องของรูปร่างที่ศรีลังกาแต่ละคนนั้นรูปร่างค่อนข้างใหญ่โดยเฉพาะตำแหน่งแนวรับและก็ตรงกลางเนี่ยใหญ่กว่าเราเยอะมากนะครับเราก็อาศัยจงังหวะโชบเชี่ยวนะครับความสามารถจฉบาอตัวการพิงบอลการบังบอลส่วนศรีลังกาเนี่ยใช้ความแข็งแรงความแข็งแกร่งมากกว่า แล้วตัวลูกของเขาเนี่ยเหมือนจะมีตัวชีดเป็นแค่คนเดียวก็เป็นมาได้11บวกกับเหมือนจะขึ้นเกมเนี่ยผิดฝั่งดันมาขึ้นฝั่งนิโคลัสมิเกลสั้นครับแล้วจะเอาความเร็วมาเทียบกับนิโคลัสเนี่ยมันเป็นเรื่องยากมาก ก็เลยทำให้ในช่วงครึ่งแรกเนี่ยสีลังกาค่อนข้างเกมรุกตันแต่ว่าฝั่งได้เราเนี่ยเซตบอลหาช่องหาจังหวะกันได้นะครับแต่ในเรื่องของการดิงการจบสกอร์เนี่ยมันก็มีน้อยจริงๆกับไทยเรานะครับโดยเฉพาะช่วง5นาทีของเกมนะเราพยายามจะเจาะหาวิธีเข้าทําโดยตลอดโดยจะเน้นฝั่งนี่คนรัดนี่แหละครับเป็นทีมเส้นฝั่งซ้ายในเกมรุกแล้วการจัดตัวของโคชัซซันเนี่ยมีข้อแตกต่างกันชัดเจนเลยเท็กเจอร์ของแต่ละคนเนี่ยมันแตกต่างกันโดยเฉพาะตําแหน่งตรงกลางนะครับมีธีรท,ทรเอสรัตอยู่เย็นเอยแล้วก็เสกสัรราตี แล้วก็จะมีชนะทิพย์เนี่ยมาร่วมวงเล่นตรงกลางด้วยข้อแตกต่างก็คือธนวันรเนี่ยจะเป็นผู้เล่นที่ออกบอลชัวออกบอลดีดูแล้วไม่ค่อยเสียบอลมากเท่าไหร่เป็นผู้เล่นที่เล่นง่ายแต่ว่าความแม่นยําการโยนบอลยาวเนี่ยถือว่าไว้ใจได้เลยนะครับส่วนธีรทตเองก็เป็นตัวซับพอร์ตนิโคลัสมากกว่าไม่ได้ค่อยสวิตบอลอะไรมากมายนะครับเอาธนาวันรเนี่ยลงมาแทน่วนสาอรัส ก็เมโตโฮบอลครับจากหลังไปหน้าจากตรงกลางมาหลังบ้างประมาณนี้สําหรับตัวเล่นของเราชานาทิพย์ก็จะเป็นตัวรุกไม่ให้เล่นบนตรงกลางมากเกินไปเนื่องจากจะซับพอร์ตแรงซับพอร์ตพะลักกำลังด้วยมันก็เลยทำห้รูปเกมของเราถึงเไม่ว่าเจาะสีลกลางไม่ได้ในช่วง10นาทีแรกนะครับแต่ก็ยังมีจังหวะยิงไกลของธนวัฒน์นี่นะครับที่ โอ้โหยิงไกลยอย่างยอดเยี่ยมมากสําหรับประตูแรกของเราที่ขึ้นนําศรีลังกาตั้งแต่ในที่ที่ของเกมกันในขันเลยเดียวประตูนั้นครับเหมือนเราจะพยายามเซตบอลเคาะบอลต่อบอลกันมาหลายจังหวะนะครับกับพริมเส้นฝั่งซ้ายไม่พยายามเปิดนะพยายามจะเล่นบอลกับพื้นมากกว่าแล้วประกอบกับธนวันรเนี่ยพลิกบอลออกจากพู้เล่นแนวรับศรีลังกาได้พอดีนะครับมีพื้นดีให้ส่อง มีเวลาให้คิดสุดท้ายเนี่ยตัดสิใจยิงเลยครับก่อนที่บอลเนี่ยจะพุ่งใส่เสียบเสาเข้าไปเลยเป็นประตูขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์โอ้โหพอได้จังหวะนั้นปับ๊บประตูนั้นปั๊บเนี่ยรูปเกมก็เหมือนไทยเราช่างน้ำหนักแล้วว่าเฮ้ยเราสามารถเอาศรลลังกาอยู่ได้นะถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้มีการจบสก,กอร์มากเท่าไหร่นะครับอย่างที่ผมบอกแหละในรับศิีลังกาเนี่ยค่อนข้างยืนตำแหน่งดีเลยแล้วรูปร่างสูงใหญ่ด้วยนะครับเราก็ศัยจังหวะยิงไกลย,ยังไม่ค่อยเจาะไปพื้นที่สุดท้้าาายไไดมกเท่่หร จนเข้าสู่ช่วงนาที20ของเกมสีลังกาก็เริ่มที่จะมีจังหวะโตกลับบ้างมีจังหวะขึงเกมรุกอยู่บ้างแล้วอีกหนึ่งจุดเปลี่ยนที่สําคัญก็น่าจะเป็นสภาพสนามนะครับที่ดูเหมือนจะแข็งกระด้างไปนิดนึงนะจังหวะบอลเด้งจังหวะ การเฟิร์สทัชเนี่ยดูแล้วผู้เล่นใดของเราจะหลุดจะลั่นบ่อยครั้งเลยจากที่ผู้เล่นจับบนเนียนๆทั้งทีละทัจนดาทิปเออยเนี่ยก็ลั่นกันไปอยู่เยอะนะครับต้องแต่งประมาณ2-3จงังหวะมันก็น่าจะเป็นปัญหาด้วยแหละครับก็เรียกว่าสําหรับครึ่งแรกเป็นงานที่ไม่ง่ายแต่ก็ไม่ยากเกินไปเรายังสามารถคอนโทรลเกมของเราได้อยู่แต่ด้วยวิธีการเล่นแบบนี้การจัดตําแหน่งจัดตัวผู้เล่นแบบนี้เน้นตรงกลางเป็นส่วนใหญ่เนี่ยมันจะไม่ เกมรุกริมเส้นของเราก็โดนปิดตายเหมือนกันโดยเฉพาะฝั่งขวาเนี่ยแทบจะไม่ได้ขึ้นบอลเลยฝั่งซ้ายก็ยังมีนิโคลัสที่พยายามจะมุดจะพาบอลไปข้างหน้าเสมอแต่ว่าในส่วนของครึ่งแรกครับพอเล่นไปสักพักหนึ่งนั้นรู้สึกว่าศีลังกาตัวรุกของเขาจะเริ่มเข้าใจเกมมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะการเล่นกินตัวหนึ่งหนึ่งเนี่ยในช่วงต้นของครึ่งแรกนิโคลัสเอาอยู่กับหมายเลขสิบเอ็ดนะครับคือเอาอยู่ทุกจังหวะเลย ไม่ว่าจะเป็นการแตะวิ่งแข่งการโยกซ้ายขวานี่ยคลัตก็เอาอยู่แต่พอเล่นไปเล่นมาครับกลายเป็น โดนใบเหลืองจากการกระชากของผู้เล่นหมายเลขสิบสี่ลังกาเองบวกกับฝั่งขวาเนี่ยโค้ชสีลังกาเหมือนจะจุดอ่อนวิงแบ็กของเราซ้ายขวาด้วยนะครับก็เจาะทางสุพนรณันบ้างสุพนันเนี่ยก็ขึ้นได้ไม่เต็มที่นะครับเพราะกังวลเหมือนกันว่าจะลุดตำแหน่งไปซึ่งสองครั้งจัดจะที่สีลังกามีโอกาสได้ฟีคลิกจากจังหวะการเลี้ยงกินตัวแล้วเราก็ทำฝ่าว่าเป็นจังหวะที่ได้รุ้นกันเลยแต่ว่าในครึ่งแรกครับถึงแม้ว่าเราจะมีเป๋อยู่บ้างนะเพราะว่าสีลังกากดดันอย่างหนักก็ยังคงรักษาสกอร์นำ 1 0เอาไว้ได้นะครับรักษาวความได้เปรียบก่อนที่จะมาเริ่มกันในครึ่งหลังต่อแต่ก็ต้องยอมรับว่าคงต้องแก้หลายจุดเลยพอพักครึ่งมาแล้วเนี่ยไม่ได้มีการเน้น เพรสซิ่งแต่ว่าไปนเน้นแพ็กแล้วก็รับแดนตัวเองเพื่อที่จะรอใส่จังหวะโต้กลับซึ่งดูรูปเกมแล้วเนี่ยศรีลังกาค่อนข้างครองบอลเยอะกว่าหลังจากผ่าน60นาทีแรกไปของครึ่งหลังมีจังหวะบุกซ้ายบ้างบุกขวาบ้างแต่เกมรับของเราเนี่ยยังเอาอยู่กับวิธีการนี้นะครับแล้วจังหวะส่วนใหญ่ครับศรีลังกาเองก็ยังไม่ถึงกับมีความน่ากลัวในพื้นที่สุดท้ายมากเท่าไหร่ซึ่งก็ยังเจาะไทยเราไม่ได้ก็เอว่าน่ากลัวอยู่เหมือนกันนะจนคนสั้นเนี่ย ต้องเปลี่ยนในนาทีที่60ของเกมนะครับเปลี่ยนเอาจุดเบลลงมาเปลี่ยนเอาสุประโชคลงมาเพื่อเน้นเกมโต้กลับมากยิ่งขึ้นเพราะว่าไปรับเยอะแล้วให้ศรีลังกามีโอกาสทะลุทะลวงมีโอกาสเลิงกินตัวหรือว่า คอสซ้ายขวาเนี่ยโอกาสจะเสียประตูมันก็มีเยอะเหมือนกันซึ่งก็เลยทําให้เราเปลี่ยนตัวมาทันทีนะครับเท,ท,ทอทรอปเนี่ยมีอาการบาดเจ็บด้วยแล้วดูเหมือนสปีดเกมของศรีลังกาก็เพิ่มขึ้นมาอย่างรวดเร็วอย่างที่ผมบอกเลยครับสรีระร่างกายมีส่วนสําคัญมากในการขึ้นตันกันทั้งพื้นที่ตรงกลางทั้งพื้นที่แนวรับของเราเนี่ยพอชนกัน3าจังหวะแล้วเรามียุบกว่าศรีลังกานะเพราะว่าตัวใหญ่กว่าไทายเราเยอะมากนะครับแต่ว่าจุดเปลี่ยนสําคัญของเกมเลยครับก็คือการเปลี่ยนตัวจุดเบลกับสุปโชคลงมา นะเพราะนาทีที่65นะครับกลายเป็นว่าศีลังกาบุกเพลิมเทินอยู่ดีๆแต่ว่าไทเราก็อาศัยจังหวะแบบนั้นเลยครับบอลมาถึงสุภาโชคก่อ,อนที่จะโยกหนึ่งจังหวะแล้วก็เห็นจุดเบลเนี่ยยืนโลง่ลงๆครับแล้วตักบอลยาวๆเข้าหวัวจุดเบลเลยปั่นเข้าหวัวแล้วจุดเบลก็พุ่งโขกแบบสวยงามเต็มหัวเลยจังหวะนั้นนะครับก็เป็นประตูขึ้นนำขไทยเรา 2ต่อศูนย์แล้วก็เป็นการเดบิวต์ประตูแรกของชุดเบลกับทีมชาติไทยชุดใหญ่ด้วยโอ้โหก็เป็นจังหวะที่น่าจะเรียกความมั่นใจให้กับเจ้ตัวเป็นอย่างดีนะครับคือน่าจะมาตั้งแต่เกมที่เราพบกับไต้หวันแล้ว เพราะได้จุดโทษในวินาทีสุดท้ายของเกมก่อนที่จะมาซัดประตูนี้โขกสวยๆครับเป็นประตูขึ้นนำสองแต่สุให้กับไทยเราแล้วมาถูกที่ถูกเวลาถูกจังหวะด้วยเรียกว่าอาจจะเป็นกองหน้าตัวความหวังของไทยเราก็ได้นะครับลูกแบบนี้แหละครับที่ตัวลูกของเราเนี่ยรู้สึกเหมือนจะขาดหลังจากที่ไม่ใช่ดีเดสินแล้วเนี่ยลูกหัวลูกโขกแบบนี้ไม่ค่อยมีเห็นมากเท่าไหร่นะครับก็มีจุดเบลเหมือนจะครบเครื่องนะในตำแหน่งตัวรุก ทางการเคลื่อนที่เอ่ยทั้งการเล่นลูกกลางอากาศเอ่ยแล้วพอเราได้ลูกที่2มาครับจังหวะทามมิ่งอะไรมันก็ง่ายขึ้นมากกว่าเดิมเยอะเลยจากที่ศีลังกาเจาะเรายังไม่ได้นะครับก็ยิ่งทํามาพวกเขาเนี่ยเร่งสปีดมากยิ่งขึ้นความผิดพลาดมันก็เริ่มตามมาด้วยแล้วอีกจุดหนึ่งที่เห็นได้ชัดเลยครับก็คือการสลับตําแหน่งระหว่างนิคลัสมิเกลสั้นกับสุพนันบุรีรั์ครับและจังหวะเลยครับที่เรามีการสลับเล่นเกมรุกกันแต่เกมรับส่วนใหญ่ไม่ค่อยที่จะเปลี่ยนตําแหน่งนะครับเกมลุกเนี่ยเรามีเปลี่น แล้วสีลังกาดันขึ้นสูงเราก็มีพื้นที่แนวหลังมากยิ่งขึ้นในการทะลุทะลวงโดยเฉพาะนิโคลัสเนี่ยโอ้โชว์ความดดเด็ดมากนะครับทั้งแย่งบอลเอ่ยเติมเกมรุกริมเส้นเนี่ยวิ่งจจ๋าเลยจนเล่นไปเล่นมาครับเข้าสู่นาทีที่77เราก็มาได้ประตูทิ้งห่าง3ต่อศูนย์จากพันศาเหมวิบูลครับจังหวะน,นั้นก็ยังเป็นนิโคลัสนี่แหละครับที่ ตักบอลไปเข้าหัวพันศาเลยก่อนที่จะขึ้นโขกแบบสวยงามแล้วเป็นประตูที่ปิดตายศีลังกาได้เลยนะครับกับการมีลุนเข้ารอบเพราะว่าเขาเองก็มีลุ้นเข้ารอบนะแล้วก็กลายเป็นไทยเราเองที่โอกาสเข้ารอบสดใสกันเลยครับในคราวนี้ซึ่งก็ยังไม่จบเพียงแค่นี้ครับก่อนที่นาที90นั้นจูดเบลจะมายิงปิดกล่องของจริง ตกฝาลงศีลังกาคาบ้านทันทีครับด้วยลูกยิงที่เฉียบคมเอามากๆพอยิงเสร็จแล้วเนี่ยเจ้าตัวก็ชี้ไปที่ทงชาติไทยในเสื้อเลยนะครับน่าจะภูมิใจกับทีมชาติที่สามารถยิง2ประตูได้ในเกมเดียว และก็สุดท้ายจบเกมครับเป็นทีมชาติไทยของเราที่ชนะในเกมนี้วินวินเดอะโกครับสามารถเอาชนะศรีลังกาไปได้เบ็เสเ็จเด็ดขาดคาบ้านกันในทันทีส่งบนให้ตารางคะแนนอัปเดตมาตอนนี้นะครับไทยเราก็ขยับขึ้นมาอันดับหนึ่งของตารางชั่วคราวซึ่งก็ต้องไปรอลุ้นอีกเกมนึงระหว่างเติรกเมนิสถานเจอกับ ชนิดไทเปหรือว่าไต้หวันต้องรุนในเติร์กมินิฐานครับเสมอหรือไม่ก็แพ้ไต้หวันเราก็จะเป็นทีมที่มีโอกาสเข้ารอบแทบจะ90ซึ่งเกมต่อไปของไทยเราครับจะพบกับเติร์กในวันที่31เดือนมีนาคมปี69ถือว่าเป็นแมตช์สำคัญแมตช์ชีชะตาเลยนะครับว่าจะได้เล่นถ้วยจริงแชมป์เอเชียรหรือเปล่าเพราะว่ารายการนี้มันเล่นจริงแชมป์เอเชียแล้วเอาเบียงแค่ทีมที่เป็นอันดับหนึ่งของกลุ่มเท่านั้นเข้า,ขารอบนะครับอันดับ2ไม่ได้เข้านะ ก็เดี๋ยวรออัปเดตติดตามและให้กําลังใจฟุตบอลทีมชาติไทยไปด้วยกันเกมนี้ถือว่าเล่นดีแล้วผู้เล่นหลายคนเนี่ยมีความมั่นใจเพิ่มมากขึ้นนะครับยังไงรอเชกันต่อเกมสุดท้ายเกมหน้าเจอกับเติร์กนะครับเอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบกันอัปเดตเรื่องราวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครต์เป็นกําลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับขาปรเดนในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบบ